การประเมินแบบวสิบเจ็ดคร่าวๆนะคะ ว่ามีทั้งหมดสามด้านนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ต้องขออนุญาตเอาใจวสิบเจ็ดหน่อยนะคะ หลังจากที่ช่องของเรานะคะ พอได้ทำคลิปเกี่ยวกับวยี่สิบเอ็ดไปอยู่หลายคลิปนะคะ ก็มีอะไรดีๆมามอบให้กับคุณครูเยอะเลยสำหรับวยี่สิบเอ็ดสำหรับท่านที่สนใจก็ไปดูในช่องของผอ.ได้นะ มีหลายคลิปเลยเกี่ยวกับวยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็หลังจากที่ทำวยี่สิบเอ็ดออกไป ก็มีน้องๆถามมาว่าผอ.คะ แล้ววสิบเจ็ดล่ะคะ เตรียมอะไรบ้าง ประเมินยังไงนะคะ ก็อีกอย่างคือที่โรงเรียนของผอ.เองก็มีน้องอยู่คนนึงเนาะ เตรียมเอกสารสำหรับการประเมินวสิบเจ็ดอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ เริ่มต้นจากเกณฑ์การประเมิน แล้วก็คู่มือนะคะ ที่ผอ.มีให้คุณครูนะคะ เป็นอย่างไรนะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ มาเริ่มที่คู่มือการประเมินเลยนะคะ ก็ตามหลักเกณฑ์วสิบเจ็ดนะคะ ลงวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าห้าสอง เนาะ ก็จะมี หลักเกณฑ์และวิธีการต่างๆนะคะ แบบเสนอขอรับการประเมินนะคะ เป็นกคศหนึ่งนะคะ สำหรับชำนาญการนะคะ ชำนาญการพิเศษขึ้นไปจะเป็นกคศหนึ่งทับหนึ่งนะคะ การประเมินจะมีทั้งหมดสามด้านนะคะ ก็คือด้านที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นด้านวินัย คุณธรรมจริยธรรมนะคะ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านที่สองเป็นด้านความรู้ความสามารถ ด้านที่สามก็คือด้านผลการปฏิบัติงานนะคะ ซึ่งในคู่มือเนี่ยจะมีแบบฟอร์มนะคะ ของแต่ละ ด้านนะคะ อย่างด้านที่หนึ่งก็จะมีกคศสี่ กคศห้า อย่างเงี้ยค่ะ ด้านที่สองก็จะเป็นแบบกคศหกนะคะ หกนี่มีหกทับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม นี่ก็คือเป็นแล้วแต่สายสายการสายงานสอนของคุณครูนะคะ อย่างเช่น ปฐมวัยอย่างเงี้ยค่ะ หรือการศึกษาพิเศษเนี่ยก็จะต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีว่าใช้ตัวไหนนะคะ กคศเจ็ด กคศแปด เก้า แล้วก็สิบนะคะ อ่า อันนี้เป็นด้านที่สามนะคะ ก็จะเป็นกคศสิบเอ็ดนะคะ ไปเรื่อยๆดูนะคะ คุณครูสามารถศึกษานะคะ คู่มือตรงนี้โดยละเอียด วันนี้ผอ.สรุปคร่าวๆให้คุณครูพอมองเห็นภาพเนาะ ด้านที่หนึ่งนะคะ ก็คือด้านวินัย คุณธรรมจริยธรรมนะคะ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ อันนี้เป็นของชำนาญการนะคะ อ่า หรือคศสองนะคะ แล้วก็ด้านที่สามนะคะ สายงานปฏิบัติงาน ทีนี้มันจะมีข้อแตกต่างระหว่างชำนาญการกับชำนาญการพิเศษที่ว่า ชำนาญการเนี่ย ด้านที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย ก็คือหลังจากที่ทางเขตแต่งตั้งกรรมการมาให้นะคะ ภายในสามเดือนนะคะ สำหรับชำนาญการนะคะ อ่ะ สำหรับชำนาญการพิเศษนะคะ ก็มีด้านหนึ่งด้านสองด้านสามเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ของชำนาญการพิเศษเนี่ย ดูตรงที่ผอ.ขีดเส้นแดงเนาะกรรมการจะมีทั้งหมดสองชุดนะคะกรรมการชุดที่หนึ่งเนี่ยเขาจะประเมินด้านหนึ่งกับด้านสองมาประเมินที่โรงเรียนส่วนกรรมการชุดที่สองเนี่ยก็คือเขาจะประเมินด้านผลการปฏิบัติงานที่คุณครูที่จะทำชำนาญการพิเศษเนี่ยต้องทำเอกสารใส่ลังนะคะก็ไปยื่นที่เขตแล้วเขาถึงจะส่งเอกสารของเราตรงนี้ไปยังกับผู้เชี่ยวชาญหรือกรรมการชุดที่สองเพื่อตรวจ การปฏิบัติงานของเราก็คือเราทำเป็นอะไรบ้างนวัตกรรมใช่ไหมคะคศสามก็ทำเป็นนวัตกรรมก็คือทำทุกอย่างเบ็ดเสร็จลงในกล่องแล้วก็มีแบบกคศนู่นนี่นั่นเหมือนที่เขตเขาแจ้งมาเนี่ยแล้วก็ใส่ลงไปในกล่องสำหรับด้านสามแล้วเขาถึงจะ ส่งไปให้กรรมการชุดที่สองประเมินให้เราแล้วผลก็จะออกมา ว่าได้ผ่าน หรือได้ แก้ไข ได้ปรับปรุงหรือไม่ผ่านอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีผลมาให้เราอีกทีนะคะคศสองกับคศสามชำนาญการกับชำนาญการพิเศษจะต่างกันนะคะตรงนี้แล้วก็เกณฑ์การตัดสินนะคะของชำนาญการกับชำนาญการพิเศษเนี่ยคะแนนจะต่างกันอยู่นิดนึงนะคะ ก็ อ่านะคะผอขีดเส้นแดงให้ดูเนาะชำนาญการเนี่ยก็จะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบห้านะคะทั้งด้านหนึ่งด้านสองแล้วก็ด้านสามนะคะ อ่าแล้วชำนาญการพิเศษเนี่ยด้านหนึ่ง ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบนะคะร้อยละเจ็ดสิบด้านสองไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบส่วนด้านสามนะคะจะมีสองส่วนเนาะอ่า นะคะแต่ว่าทั้งสองส่วนเนี่ยก็ต้องรวมกันไม่ต่ำกว่า ร้อยละเจ็ดสิบอยู่ดีนะคะะมาดูเอกสารที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะ ด้านด้านที่หนึ่งเนี่ยการประเมินเนี่ยก็จะเป็นกคศสี่นะคะซึ่งตรงนี้ในรายละเอียดเขาจะมีตัว บอกเลยว่าตอนที่หนึ่งกี่คะแนนอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวผอจะใส่ลิงก์คู่มือตรงนี้นะคะซึ่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ข้างล่างคลิปนะคะ คุณครูก็ไปศึกษาโดยละเอียดได้นะคะผอให้เป็นตัวอย่างเนาะคุณครูตัวอย่างตอนที่ผอประเมินเนาะ ตอนนั้นผอประเมินชำนาญการพิเศษเนาะเป็นแบบกคศสี่ของผอเนาะตรงนี้เป็นไฟล์ Word ผอให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็สามารถนำไปแก้ไขได้อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างเหมือนกันนะคะแล้วก็มีกคศหกเนี่ยเป็นแบบประเมินด้านที่สองนะคะด้านความรู้ความสามารถนะคะอันนึงเป็นกคศสิบเอ็ดอันนี้ต้องขอโทษจริงๆด้วยความที่คอมพิวเตอร์ตัวเองอ่ะ มันแฮงก์นะคะคศสิบเอ็ดเนี่ยหายค่ะคุณครูไม่เป็นไรเนาะคุณครูก็ไปดูมีแบบฟอร์มอยู่เนาะอ่าตรงนี้นะด้านบนนี้ก็จะกรอกเกี่ยวกับข้อมูลของเรานั่นแหละค่ะแล้วก็มีแบบบันทึกพวกเอกสารร่องรอยที่สำหรับการประเมินเนาะ ด้านการปฏิบัติงานเนี่ยคุณครูก็ต้องมีวิจัยนะคะแผนการสอน เหมือนกันนะคะเตรียมเอกสารได้ตามนี้นะคะตามสามด้านตามนี้นะคะ ค่ะคุณครูก็พอทราบนะคะเกณฑ์การประเมินแบบวสิบเจ็ดคร่าวๆนะคะว่ามีทั้งหมดสามด้านนะคะก็สามด้านนี้คุณครูก็สามารถเตรียมเอกสาร ให้ตรงนะคะตาม เกณฑ์การประเมินทั้งสามด้านนะคะก็ผอ.ก็แนบไฟล์ไว้ให้เนาะ อี พี สองนะคะเดี๋ยวผอ.มี อะไรดีๆมา มามอบให้กับคุณครูแบบวสิบเจ็ด นะคะก็ฝากกดติดตามไว้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะก็ขอให้ทุกท่านทำผลงานเก็บผลงานเพื่อขอรับการประเมินทั้งแบบวสิบเจ็ดทั้งแบบวยี่สิบเอ็ดให้ผ่านฉลุยทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ